เนาะที่ได้มาที่นี่ต้องบอกว่าทุกครั้งที่มาถึงแบบ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเห็นถึงความก้าวหน้าของชุมชนที่นี่วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่จะบอกว่าที่ผู้ใหญ่นำเสนอมานะคะแล้วก็ที่ทีมงานทั้งหมดได้นำเสนอรวมไปถึงเดี๋ยวจะเป็นสิ่งที่เราได้เห็นรอบๆบริเวณนี้และสถานต่างๆนับเป็นความภาคภูมิใจ ของคนทำงานอย่างสถาบันลูกโลกเราทำหน้าที่ที่เรียกว่าให้รางวัล แต่รางวัลนี้เป็นการให้กำลังใจกับคนเหล่าอย่างเนี้ยที่ดูแลทรัพยากรธรรมชาติดูแลป่าให้กับ พวกเราจริงๆต้องบอกว่าให้กับพวกเราไม่ใช่เฉพาะท้องถิ่นได้หรือใครได้แต่นี่มันอยู่กับ พื้นที่อยู่กับประเทศเราอยู่กับลูกหลานเรานะคะจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ท่านผู้ใหญ่ได้นำเสนอมาเนี่ย มัน ยิ่งใหญ่มากสำหรับกลุ่มคนจริงๆกลุ่มคนเล็กๆแค่600 คนนะ200 กว่าครัวเรือนที่สามารถดูแลพื้นที่ป่าได้ถึง1,000 กว่าไร่เนาะ นอกเหนือจากนั้นเขาไม่แค่ดูแลป่าเขายังเอาสิ่งที่เขาดูแลจากป่าเนี่ย ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาเนี่ยมันดีมากเลยเรามีทุเรียนที่แบบว่าจะบอกว่าจริงๆแอบได้เคยทานแล้วนะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยทานทุเรียนแอบแพ้นะคะ แต่ว่าทานแล้วเนี่ยอร่อยมาก เป็นสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาแต่นอกเหนือจากนั้นจะเห็นได้ว่าเขาพลิกฟื้น พื้นป่าของเขาเนี่ยให้กลับมาสู่เรื่องของวิถีการทำมาหากินแล้วเป็นวิถีที่เมื่อวานพูดถึงวันนี้พื้นที่นี้เหมือนเพชรเป็นเพชรเม็ดงามทับทิมสยาม 07 เนี่ยเรามีทุเรียนเนาะเรามีวันนี้มาเจอลำไยอร่อยมากซึ่งเราก็ไม่เคยเจอไอ้ที่ลำไยที่แบบหอมคือถามว่าไม่เคยเจอใช่ไหมคงไม่เคยไม่ใช่แบบนั้นคือมันหายไปจากชีวิต นานมากแล้ว 40-50 ปีที่ไม่เคยกิน อะไรเนี่ยไอ้ตัวลำไยที่มีความหอมหวานขนาดนี้เนาะแล้วยังมีพวกเมื่อกี้เห็นตะกร้าเครือหูช้างเหล่านี้ เห็นเลยว่าชุมชนนี้ได้ มีแนวทางที่จะใช้ประโยชน์ สิ่งที่เขาดูแลมาทำให้วิถีชีวิตเขา ได้ดีขึ้นแล้วแพร่เนาะ ความเก่งกาจของทับทิมสยาม 07 ออกไปสู่สาธารณะด้วยค่ะ
ในฐานะที่เป็นสื่อนะครับอสมทเป็นสื่อของรัฐนะครับ เป็นสื่อของทุกๆท่านที่มาวันนี้อสมทเป็นสื่อของรัฐนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ทำงานอย่างมี จรรยาบรรณและก็มีจริยธรรม ก็คือเรื่องราวที่นำเสนอผ่านรายการต่างๆใน หน้าจอช่อง 9 หรือว่าวิทยุอสมททั้งหมดนะครับ เรานำเสนออย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่เอามันนะฮะ ถ้าท่านสังเกตหน้าจอช่อง 9 เราจะเห็นว่าข่าวคือข่าว นะครับ ที่เหลือใช้วิจารณญาณในการ ชม เราจะไม่ตัดสินอะไรนะครับผ่านหน้าจอเด็ดขาด เรามีหน้าที่นำเสนอข่าว โดยเฉพาะข่าวที่เป็นประโยชน์กับชุมชนและสังคมและประเทศชาติ อันนี้เป็นความในใจของคนที่ทำสื่อมาตั้งแต่เรียนจบจนกระทั่งปัจจุบันนะครับอยู่ช่อง 9 มาเนี่ย รายการที่คำภูรัชนีทำ เราตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าจะเป็นรายการที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านเพราะว่าเราเป็นลูกชาวบ้าน เป็นเด็กบ้านนอกนะครับผมเป็นเด็กบ้านนอกครับ พูดถึงข้าวป่าพูดถึงอะไรเดี๋ยวท่านจะได้ทานหลายท่านอาจจะไม่รู้จักแต่ผมเนี่ยรู้จักข้าวป่าดีนะครับเราจะห่อข้าวแล้วรวมๆทุกสิ่งทุกอย่างในใบตองนะครับไปกินเวลาเราไปทำนา เวลาเราไปเลี้ยงควาย พอผมได้มีโอกาสไปเป็นพิธีกรรายการเป็นสื่อ เราก็จิตวิญญาณพวกนี้ไปใส่ในรายการของเรา
สวยมากเลย เนาะอาจารย์ใจ
สวยครับสวย
มีห่อข้าวเหนียวด้วย